ขอโอกาสครับ
อืม
พอดีอยากถามครับ
อืม
พอดีมี อยู่ที่ทำงานครับพอดีเขาฆ่าตัวตายครับ
อืม
ก็ เหตุปัจจัยไป ไม่แข็งครับตัวยังยัง
อ่า
ยังไม่แข็งก็
อืม
ได้ได้ได้เปิดอยู่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ช่วงที่หลังจากเขาฆ่าตัวตายแล้วอ่ะเหรอ
ครับผม
ได้ได้เปิดให้เขาฟังอืมอืม
ครับ
เป็นไงพอรอดไหม
ก็อยากถามอาจารย์นะพอรอดไหมครับ
โอ้ ต้องถามคนดูสิเนาะ เออมาถามคนไม่เห็นนะนะ เออ
เพราะพอดีว่า พอมันเป็นคดีครับก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลก็ต้องไปผ่าไปอะไรหลายอย่างครับ
อืม อืม
ก็เลยดูดูไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ครับ
พากันวันนั้นเลยเหรอ
ก็ส่งไปโรงพยาบาลนะครับที่แรกว่าจะได้ฟังนานก็ตำรวจมารับไปก่อน
อ่ะเราได้ฟังเท่าไหร่ล่ะนานนานเท่าไหร่
ชั่วโมงกว่าครับ
โอ้ยชั่วโมงกว่ากันนะ
วิวิทยุครับ
อืม ได้เหลือเฟือ
แต่เชื่อเชื่อด้วยเหตุปัจจัยครับที่ว่าไปทันตอนแรกนึกว่าช่วงประมาณตีสองตีสาม
อืม
แต่ว่าคือ
เปิดอะไรให้เราเปิดเองหรือเปล่า
วิทยุครับผมเปิดเองครับ
เปิดเอง
ก็วิทยุอะครับ
อันไหนล่ะบทไหนเลือกบทป่ะ
ก็มีมี
อ่า
<laughs> ก็โหลดแต่ของวัดนาไว้อย่างเดียวครับ
อ่าปฏิจจาหรือเปล่า
ครับมีปฏิจจะมีมีครบเลยครับ
อืม
ทั้งทั้งรอบหนึ่งเลยครับแต่ว่าปฏิจจานี้หลายรอบอยู่ครับ
อืม อืม
แต่แกไม่รู้ธรรมะอะไรครับ
อืม
แต่ว่าปีใหม่รอบที่แล้ว
อืม
เขาก็ให้ของขวัญปีใหม่ผมตลอดผม
อืม
แต่ปีที่แล้วผมเพิ่งรู้ธรรมะผมก็เลยขอ พุทธวจนะเล่มสิบเอ็ดครับเขาก็เลยซื้อให้
อืม เหรอ
ปีที่แล้วครับ
อ๋อคนตายซื้อให้
ครับ
อ๋อคนตายก็เสพครบมาพอสมควร
ไม่ไม่ไม่ผมผมพอผมศึกษาก็บอกเขาบ้างเขาก็ก็ไม่ฟังเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ที่จริงแล้วผมผมเป็นคนลาวครับ
เอ๊ะใครใครเอาไปชาร์จหน่อยสิเหลือห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
<laughs> มามาทำงานที่ไทยครับ
ใช้แล้วมันเร็ว อืม
ครับก็พอดีมีแฟนมาด้วยครับ
เหรอ
ลูกเพิ่งสองขวบกว่า
อ่า
กับคนโตก็ แปดขวบถึงเก้าขวบแล้วครับ
อ่า
ก็พี่เขาก็เป็นคนไทยครับ
อืม
คงเหตุปัจจัยมาพร้อมพอดีครับ
เหรอ
เชื่อเชื่อเรื่องนี้ครับ
อืม ก็ดีคนจะตายฟังคำพระพุทธเจ้าไม่ดีได้ไง โดยหลักการถึงจะไม่ได้อะไรก็ดีอ่ะ ใช่ป่ะ เออ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย อืม
วันไปก็ ครอบครัวก็ร้องห่มร้องไห้ไปผมบอกหยุดหยุดทุกคนหยุดเขาก็หยุดครับ
อืม
ผมก็เปิดวิทยุ
น่า
ทีนี้ทุกคนก็ห่างหมดเลย
อ่า
ทีนี้อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าไม่ก็คือ
โอ้
คนจะไม่ร้องไห้ก็หยุดกันหมดแล้ว
เหลือเฟือเหลือเฟือ ชั่วโมงกว่าเหลือเฟือ
อ๋อครับสาธุครับ